สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์ของวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันนะครับออกเวลาบ่าย 3:45 นะครับของทุกวันทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เตรียมตัวนะครับเตรียมกระดาษปากกายางลบยาหม่องยาดมไม่ต้องเตรียมนะวันนี้นะมาบนมาล่างเลยนะครับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีดังสมความปรารถนานะ อยากให้ปากเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์นะพูดอะไรออกมาก็เปี้ยงเปี้ยงเลยนะ ประมาณนี้สาธุสาธุต้องใช้บารมีเสริมใช้บุญเก่าเสริมนะครับประมาณนี้นะครับ เอา9กับ0นะครับ9 0นะครับ1 2 3 4 5นะ9กับ0นะครับ9 1 1 9 9 2 2 9 9 3 3 9 9 4 4 9 9 5 5 9นะครับ 01 1 0 0 2 2 0 0 3 3 0 0 4 4 0 0 5 5 0นะครับเน้นที่9 4 9 5 0 4 0 5นะที่เหลือนั้นก็เป็นตัวรองนะครับเจอเลยนะครับ1 นาทีทันอยู่หรอกไม่เป็นไรไม่ทันก็ดูอีกรอบก็ได้ ถ้าดูรอบที่5ที่6ต้องแอบดูนะ เดี๋ยวตำรวจจับ ครับจับคนให้นะไม่ใช่จับคนดูนะ เจอนะครับตามนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเสาร์อาทิตย์สบายๆนะ เสาร์อาทิตย์ก็ขอให้มีความสุขสบายๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ